สคริปต์รีวิว 2026 Toyota Monster Pickup ภาษาไทย ประมาณ 1,500 คำ Auto Garage Pro Welcome Back ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เรามีรถกระบะที่หลายคนรอคอย และเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถที่ดุ สุดโหดและมีความเป็น Monster สมชื่อมากที่สุดจาก Toyota ในยุคใหม่กับ 2026 Toyota Monster Pickup รถกระบะสไตล์ออฟโรดที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเอาใจคนที่ชอบความแรง ความบึกบึนและความไม่ธรรมดาในทุกเส้นทางไม่ว่าจะลุยป่าลุยทรายปีนหินหรือขับบนถนนทั่วไปรถคันนี้ถูกออกแบบมาให้รับมือได้ทุกสถานการณ์ พร้อมทั้งดีไซน์ที่แค่เห็นก็รู้สึกถึงพลังแบบเต็มขั้น ขอบอกเลยว่าใครที่รักความเถื่อน ความใหญ่โตและความอเนกประสงค์แบบสุดตัวต้องไม่พลาดรุ่นนี้อย่างเด็ดขาด เมื่อมองจากภายนอกของ Toyota Monster Pickup สิ่งแรกที่ทำให้ใครเห็นก็ต้องทึ่งคือขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่าเดิมอย่างชัดเจน ด้วยตัวถังแบบ oversize ที่เพิ่มทั้งความกว้าง ความสูงและความยาวออกแบบเพื่อรองรับล้อขนาดใหญ่พิเศษที่ให้ความรู้สึกคล้ายกับรถกระบะลุยทรายหรือ Baja racing กันเลยทีเดียวกระจังหน้าใช้ดีไซน์แบบโครงสร้างหนา เสริมด้วยกรอบไฟหน้ารูปทรงสี่เหลี่ยมคมชัด พร้อมระบบไฟ LED เต็มรูปแบบที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในตอนกลางคืนอย่างยอดเยี่ยมด้านล่างเป็นกันชนเหล็กแบบ Heavy Duty ที่มาพร้อมแผ่นกันกระแทกและชุดลากจูงออฟโรดที่สามารถรับแรงดึงได้สูง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลุยหนักแบบไม่กลัวพัง ด้านข้างของตัวรถมีโป่งล้อที่ถูกขยายให้กว้างขึ้น รองรับล้อออฟโรดขนาดใหญ่ที่มีดอกยางลึกเป็นพิเศษสำหรับการลุยโคลนหรือหินที่ขรุขระ โดยพื้นรถยกสูงขึ้นกว่าเดิมมาก เพิ่มมุมไต่มุมลุยและมุมจากเพื่อให้รถสามารถขึ้นเนินหรือไต่ก้อนหินได้อย่างไม่ต้องกลัวชนใต้ท้อง นอกจากนี้ยังมีบันไดข้างแบบเหล็กทรงแข็งแรง เพื่อช่วยให้ขึ้นลงรถได้สะดวกแม้ตัวรถจะสูงมาก เส้นสายตัวถังให้ความรู้สึกดิบ ลุยและมีเอกลักษณ์แบบรถกระบะนักล่า โดยเฉพาะเรียวเส้นที่ลากยาวจากซุ้มล้อหน้าไปจนถึงท้ายรถ ทำให้ Toyota Monster Pickup ดูดุดันและทันสมัยไปพร้อมกัน ท้ายรถออกแบบให้กว้างและสามารถรองรับการบรรทุกหนักได้ดี ฝากระบะท้ายมีโช้คซัพพอร์ตกันแรงกระแทก ทำให้เปิดปิดได้ง่ายแม้มีขนาดใหญ่ ด้านนบมีราวบรรทุกของแบบ Heavy Duty สามารถผูกเชือกหรือยึดอุปกรณ์เดินป่าได้เต็มรูปแบบ ไฟท้าย LED แบบใหม่ให้รูปทรงแนวตั้งที่เด่นชัด ทำให้ดูทันสมัยและถูกมองเห็นง่ายในตอนกลางคืน ไม่เพียงเท่านั้นรุ่น Monster Pickup ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นหลังคาเหล็กตะแกรงท้ายกันชนลุยเพิ่มเติมได้ตามต้องการ เมื่อเรามองเข้ามาที่ห้องโดยสารของ Toyota Monster Pickup ภายในให้ความรู้สึกทั้งแข็งแกร่งและสบายในเวลาเดียวกัน Toyota ตั้งใจออกแบบให้เป็นกระบะลุยที่ไม่ทิ้งความพรีเมียม คอนโซลกลางใช้ดีไซน์แบบแนวตรงตามสไตล์รถกระบะอเมริกัน พร้อมวัสดุที่มีความทนทานสูงทนต่อการใช้งานหนักเช่นการใช้พลาสติกเกรดสูงผิว soft touch และหนังคุณภาพดีในจุดที่มือสัมผัสบ่อย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางแบบออฟโรดที่สามารถแสดงเส้นทางดินทรายลำธารหรือพื้นที่ลาดชันแบบเรียลไทม์ทำให้ขับลุยได้มั่นใจมากขึ้น พวงมาลัยทรงสปอร์ตบุคลิกดุดันจับถนัดมือพร้อมแป้นควบคุมหลายฟังก์ชันมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มระบบให้ข้อมูลครบ ไม่ว่าจะเป็นแรงบิดอุณหภูมิเกจวัดความลาดชัน หรือระบบขับเคลื่อนเบาะนั่งเป็นแบบกึ่งสปอร์ตหุ้มหนังที่ให้ความสบาย แต่ยังคงความแข็งแรงเหมาะกับการลุย เบาะคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าและระบบอุ่นเบาะ ส่วนเบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวางนั่งได้สบายแม้จะเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของจำนวนมากรองรับสัมภาระทั้งขนาดเล็กและใหญ่อย่างเพียงพอ เครื่องปรับอากาศแยกโซนหน้าหลังทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบายตลอดเวลา ด้านสมรรถนะ Toyota Monster Pickup ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้พลังจัดเต็มตามสไตล์รถลุย โดยมีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ และรุ่นไฮบริดที่ให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการประหยัดแต่ยังลุยหนักได้ รุ่นท็อปสุดคาดว่าจะให้กำลังเกิน 350-400 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่เหมาะกับการปีนเขา ลากจูงหรือออกทริปที่ต้องใช้กำลังสูง ระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดช่วยให้การเร่งทำได้ต่อเนื่องและทรงพลัง ไม่ว่าจะบนถนนเรียบหรือทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน 4WD ถูกปรับให้รองรับทุกสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นโหมดลุยโคลนลุยทรายโขดหินหรือบรรทุกหนักช่วงล่างแบบ Heavy Duty ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีมากแม้ในพื้นที่ขรุขระอย่างสุดขีด ระบบกันสะเทือนหน้าหลังถูกปรับให้ทนทานและให้ความมั่นคง ไม่ว่าจะใช้ความเร็วสูงหรือปีนขึ้นลงพื้นที่ลาดชัน นอกจากนี้ระบบบล็อกเฟืองหน้าหลังช่วยให้ผ่านอุปสรรคที่ยากที่สุดได้แบบไม่ต้องลุ้น ระบบเบรกแบบดิส4ล้อช่วยให้หยุดได้มั่นใจแม้ตัวรถจะใหญ่และหนักกว่ากระบะทั่วไป ระบบความปลอดภัย Toyota Monster Pickup มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถในจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน และระบบช่วยควบคุมการลงเขารวมไปถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้มองพื้นที่รอบรถได้ชัดเจนแม้อยู่ในพื้นที่อันตราย ส่วนเรื่องราคานั้น Toyota Monster Pickup ปี 2026 คาดว่าจะมีราคาสูงกว่ากระบะทั่วไปค่อนข้างมาก เพราะเป็นรุ่นพิเศษที่เน้นลุยหนักเต็มรูปแบบและอุปกรณ์ขั้นสูง ราคาคาดการณ์เริ่มต้นอาจอยู่ที่ระดับบนของตลาดกระบะ และรุ่นท็อปอาจสูงใกล้เคียงกับรถออฟโรดระดับพรีเมียม แต่เมื่อมองถึงสิ่งที่ให้มาทั้งดีไซน์ดีกรีความลุยเทคโนโลยีและความใหญ่แบบมอนสเตอร์บอกเลยว่าเป็นรถที่คุ้มค่าสำหรับ